กรุงเทพถนนโล่งมาก Work from Home 100% ขานรับมาตรการคุมโควิด บรรยากาศการจราจร บริเวณสี่แยกปทุมวัน ถนนพระรามที่ 1 หน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง หลังสบค ขอความร่วมมือให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ทำงานที่บ้าน หรือ Work from Home 100% และให้เอกชน Work from Home เต็มขีดความสามารถ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด 13 จังหวัด ส่งผลให้การจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วน ถนนโล่งกว่าปกติ มีปริมาณรถน้อย การจราจรคล่องตัว มีติดขัดบ้างเล็กน้อย ตามแยกสัญญาณไฟจราจร